จากตอนที่แล้วนะครับผมจากทุกคนเนี่ยได้ตัดสินใจแบ่งกลุ่มออกไปเพื่อจะตามหาด็อกเตอร์เบก้าพังนะครับเราก็จะรู้ว่าแต่ละกลุ่มมีใครบ้างนะครับเริ่มกันที่ นามิไปกับบรูคนะครับผมนี่แล้วก็ด็อกเตอร์เบก้าพังอีกคนหนึ่งครับ ที่จะออกไปตามหานะฮะ ต่อไปครับก็จะเป็นกลุ่มของแฟรงกี้ แล้วก็อูซบนะครับแล้วก็ไปกับด็อกเตอร์เบก้าพังอีกคนหนึ่งครับ กลุ่มถัดไปนะครับที่จะไปก็คือ จินเบ นี่มีจินเบกลุ่มนี้ แล้วก็มีซี่นะครับแล้วก็ ซันจินั่นเองครับผมนี่ฮะกลุ่มนี้ฮะ ต่อไปครับอีกกลุ่มหนึ่งครับก็จะเป็น โรบินนะครับผมแล้วก็ชอปเปอร์นะฮะแล้วก็มีด็อกเตอร์เบก้าพังอีกคนหนึ่งครับ เอาละครับตอนนี้เราก็จะได้เห็นทีมคร่าวๆนะครับที่ไปออกตามหาด็อกเตอร์เบก้าพังนะฮะนี่ครับ แบบนี้เลยนะครับจะเป็นยังไงครับผมแก๊งของพวก แฟรงกี้นะครับแล้วก็อูซบนะ มาพร้อมกับด็อกเตอร์เบก้าพังอีกคนหนึ่งนะครับก็ได้มาเจอกับ นี่ เอสเซราฟีมแฮนค็อกนะครับแล้วก็ได้ทำการจู่โจมเข้าไปครับนี่ฮะ ทำให้ด็อกเตอร์เบก้าพังคนนี้ครับกลายเป็นหินไปเลยฮะ พวกลูฟี่กับโซโลที่เฝ้าพวกบ๊อบลุงจีหรือว่า CP0 อยู่นะครับ ก็ได้เจอกับ เซราฟีมของคูมะแล้วก็ มีฮอกนะครับโจมตีเข้ามาครับทำให้ทั้งสองคนเนี่ยต้องช่วยบ๊อบลุงจีกับคาคุครับให้หลบการโจมตีครับผม นี่ครับโอ้โห หลังจากนั้นครับ พวกบ๊อบลุงจีแล้วก็คาคุครับก็ได้รู้สึกตัวขึ้นนะครับนี่ รู้ตื่นแล้วแต่ว่ายังโดนมัดไว้อยู่นะครับ ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยก็ได้บอกกับลูฟี่กับโซโลว่าเฮ้ยช่วยปล่อยไอหินไคโลก่อนได้ไหมมาช่วยกันสู้นะครับซึ่งทั้งสองคนก็ได้ทำหน้าตาแบบเยเกมากนะครับผม <laughs> เฮ้ยเอาไงดีวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จบตอนลงไปครับโอ้โหกำลังมันเลยนะฮะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just_toy ด้วยนะครับ